สวัสดีครับ มาพบกับผม พี พี ที วี วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการโปรโมทเพจ แบบไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูเพจผมก่อนครับ ผมสร้างแค่วันเดียวผม ได้ คนกดถูกใจเพจ หนึ่งพัน คนครับ นี่แหละครับ คนกดถูกใจเพจของผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด คนครับ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าทำยังไงโปรโมทแล้วไม่ต้องเสียตังค์กับ Facebook ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต นี่แหละครับ แค่เพื่อนๆมีกลุ่ม กลุ่มพวกนี้แหละครับ เพื่อนๆก็ไปหาเข้ากลุ่มหรือว่ามีคนดึงเข้า กลุ่มที่ว่ามี คนอยู่ในกลุ่มเยอะๆครับ อย่างเงี้ยครับ สองหมื่น คนเนี่ยครับ เราก็ เข้าไป โปรโมทได้เลยครับ ก็จะมีคนรู้จักเราเยอะ เนี่ยครับ เลือก กลุ่มมาแล้วก็โปรโมท วันเดียวผมได้ หนึ่งพัน คนครับ ก็ง่ายๆครับ ผมลองโปรโมท ใน Facebook แล้ว เสียตังค์ ผมเสียตังค์ไปเกือบร้อยครับ แต่มีผู้ติดตามไม่ ไม่ถึงห้าร้อยครับ ก็ผมก็เลยหาวิธี ผมก็เลยคิดขึ้นได้ว่ามาโปรโมทในกลุ่มดีกว่า เพราะว่าในกลุ่มก็มีคนเยอะอยู่แล้ว ผมก็เลือกโปรโมทในกลุ่ม มาตลอดเลยครับ ก็วันเดียวผมก็ได้ หนึ่งพัน คน ผมว่าดีกว่าไปโปรโมทใน Facebook นะครับ เพราะว่าใน Facebook เขา อย่างแรกเลยสำหรับคนที่ว่าไม่มีบัตรเครดิตก็โปรโมทไม่ได้ แต่อันนี้เราไม่มีบัตรเครดิตเราก็โปรโมทได้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ